ไหนเอากล้องมาเดี๋ยวกูรับบทกล้องเอง
เอาไป
ไหน
โยนลงมาแล้ว
ไอ้ต้าเอาเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะพี่
อันไหนเจ
เนี่ย
อันนี้ไง EMS ไง ส่งเร็วถึงใจ
โอเค
<laughs> สองวันถึง ไออุณหภูมิ เครื่องตรวจอุณหภูมิความเย็น มันจะอยู่ที่เย็นๆไงเจ
อ๋อ
ใช่
ไอ้รีโมทขาวคืออะไรตา
อ๋อ คือผีจะอยู่ที่เย็นๆเหรอ
ภารกิจของเราก็เนี่ยหาห้องที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าสิบองศา คนที่มีเครื่องวัดอุณหภูมิอะเออนั่นแหละพี่ต้องไปหา
พี่พี่ โอเค
แล้วก็ภารกิจสี่คือถ่ายรูปผี
ถ้าเจอแล้วไงมันจะต้องเสร็จเลยเหรอ
ถ้าจะไอ้เอาง่ายๆคือถ้ามันออกมาปรากฏตัวต่อหน้าเรา มันจะมีบางช่วงที่มันไม่ได้ล่าแต่มันโผล่ออกมา ถ้าพี่ถ่ายกันได้ก็เออก็ได้ตังค์เพิ่ม
ก็ต้องไปไงแจ็คกันดิ
มาเลยกูกูมือไว กูถ่ายไว
ภารกิจสองมันให้ให้เราใช้ควันเราไม่มี
มึงต้องไปกับกู
แล้วก็ผีตัวนี้ชื่อโจเซฟไวท์
โจเซฟแกเลย
โอเค แค่นี้แหละกูถามมาเนี่ยเดี๋ยวมึงคอยดูรอบเนี้ย
ไปเลยนะ
บ้านเดิมเลย ต้องล้างแค้นแล้วพวกมึงอ่ะ ตายสามไม่ได้แล้ว
อ่าฮะ
ฮัลโหล
ถ้าตายหมดอดตังค์กันเดีย
ดีเมื่อกี้กูล็อกกูแบกอะรอบเมื่อกี้เอาง่ายๆนะ
โอ้ขี้ขาดขี้ขาดตายคนท้าย
แป๊บนึงพี่ไอผมเอากุญแจเปิดบ้านแป๊บ
เขาเรียกว่าเอาตัวรอด คือการเอาตัวรอดเจ
ต่ำกว่าสิบใช่ปะไอ้แจ็คตามกูไว้เฮ้ยมืดใช่ไหมเหี้ยตามกูไว้เลย
ลักษณะโครงสร้างบ้านเหมือนเดิมปะวะ
เดิมพี่เหมือนเดิม
ผมมืดว่ะ
พยายามหาตามพื้นตามอะไรพวกนี้พี่มันจะมีพวกกระดูกที่เป็นหลักฐานได้หรือไม่ก็บางทีถ้าเราโชคดีเราจะเจอกระดานผีถ้วยแก้ว
เฮ้ย กูไดยินเสียงเท้า
บ้านเดิมปะเนี่ย
Hello
บ้านเดิม
มันยังไม่มาไม่ใช่เห รอ
anybody here Anybody here? ลองคุยกับมันก่อนครับ
เรียกชื่อมันด้วยโจเซฟ โจเซฟ เฮ้ยโจเซฟ
ไม่ต้องเรียกไอ้นี่ก็ได้พี่ ผมถือไอ้นี่ไงไอ้ไอ้วิไอ้วิทยุอะมันคือเครื่องคุยกับผี
ไม่ต้องพูดชื่อก็ได้เหรอ
ถ้าเกิดว่าผมกดเออกดเปิดเครื่องแล้วก็กดคุยไปด้วยอะบางที มันอาจจะตอบเราใช้เป็นหลักฐานได้
ใครไฟสีม่วงวะ
ผม
ไฟสีม่วงพี่ลองส่องหาส่องหาตามประตูตามอะไรพวกเนี้ย
สิบหก
ไม่เจอเลย
เนี่ยเหมือนเดิมเลยเนี่ยเมื่อกี้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยสามศพ
รอย
ห้องน้ำหนึ่งหน้าประตูนั้นหนึ่งแล้วก็ตรงนี้หนึ่ง
เฮ้ยตรงนี้แจ็คแจ็คห้องนี้ห้องสวิตช์ห้าองศาฮัลโหล
ห้องอะไรนะ
ห้องสวิตช์มานี่ตามกูมาเนี่ยเนี่ยห้องเนี้ยห้องเนี้ยห้องเนี้ยห้าองศาเมื่อกี้เมื่อกี้ห้าองศาเลย
ไหนอะ อู่รถเหรออู่รถเหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยเลยตรงนี้เลยสามองศาแล้วเนี่ย
ไหนวะ
ตรงนี้เลยตรงสวิตช์ไฟน่ะ
นี่ปะ
ตรงเนี้ยแหละสามองศา
แต่กูตั้งกล้องไว้นะกูตั้งกล้องไว้นะทั้งนั้นอะ
มันจะมาเหรอ กูวางสมุดนะ
โอเค
วางไว้ตรงโต๊ะเนี่ยเจเนี่ยเนี่ยเนี่ยงั้นเดี๋ยวกูตั้งกล้อง
ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยเนี่ยสามองศาหนึ่งองศาหนึ่งจุดหก
เปิดยังวะกล้องนะกูเปิดแล้วกล้องอะ
โอเคแล้วนี่คือคัดเอาไฟ
ชัวร์นะ
เฮียศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งองศาบ้าไปแล้ว
คือเย็นจัดเลยเหรอ
เฮ้ยห้องนี้เปิดหน่อยดีฮัลโหลไอ้กุญแจ เฮ้ย
ทางออก
เฮ้ย มาแล้วแจ๊คข้างหลัง
อู้ข้างหลัง
เฮีย
ถ่ายทันไหมถ่ายทันไหม
อุ้ยเฮียเจอย่าบังดิสัตว์
แล้วบอกมือไวสัตว์กระจอก
กูกูหันหน้าไปทิศอยู่
เฮ้ยไอ เมื่อกี้พี่เห็นตัวแล้วใช่ไหม
เห็นเลยตัวสี
ใช่
เออ นั่นแหละ
ดำๆเลื่อมๆเลยอ่ะ
ดูกล้องกู ถ่ายติดใครไว้สัตว์
เฮ้ยกระพริบกระพริบกระพริบ
ตรงนี้แหละ เฮ้ย เอา save สมุดกันไหมอากาศอุณหภูมิหมอเกี่ยวปะ
ใช่พี่อุณหภูมิเกี่ยวเมื่อกี้ ถ้าถ้ามันต่ำกว่าศูนย์องศา
เฮ้ยหนาวเนี่ยพวกมึงควันออกปากเนี่ย
ใช่ถ้าควันออกปากอะขึ้นได้ได้หลักฐานแรกนะ freezing temperature เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แต่มันไม่เขียนสมุดนะ อาจจะไม่ใช่ ghost writing
งั้นเราคิดแบบปรับมาแรกเป็นฟีดก่อนทั้งนั้นน่ะ
ลองคุยกับมันก่อน
มาได้คุยกันมาเนี่ย
Hello are you here Answer me please
เมื่อกี้มันมันตรงตรงสมุดเลยแจ็ค มันเกิดตรงสมุดเลย
โอเค เฮ้ยเสียงเท้าหนักเมื่อกี้
Give us a sign
ถ้าเป็นเสียงเท้าหนักคือผี
มันมาแล้วมันก็หลบไม่ทันหรอก
Joseph
มานี่ทันไอ้ควายมานี่ กูรู้ทิกนี่มาเข้าตู้เข้าตู้ไอ้สัตว์รอเลย
Give us a sign
จะได้ว่ะเฮียเมื่อกี้มันมันแค่มาปรากฏที่เห็นหน้ามันยังไม่ล่าเว้ย
ใช่ครับ
เสียดาย
แค่ปรากฏให้เห็นยังไม่ล่า
คือคือกูเห็นเลยอะเมื่อกี้จังจังๆตาเลยเฮีย
มันกูว่ามันรู้นะว่าใครถือกล้องไม่ถืออะ
ตัวดำๆไม่ใส่เสื้อ
ตัวดำเหรอไม่ใส่เสื้อถือมีอาวุธไหม
มันไม่เห็นว่ะ
ดูไม่ทัน ดูไม่ทัน
ไอ้กล้องวิดีโอกูไปย้อนดูได้ปะวะ
เขาบอกเวลาไปเอานี่ให้เปิดไฟไว้ค่าสมองให้ลดช้าๆมันจะไม่กลัวมาก
ใช่ครับใช่ใช่ Hello Are you here
เฮ้ย เฮ้ย กูเปิดประตูไว้แล้วออกนอกบ้านได้เนี่ยเอาเอาไว้
เฮ้ยมาเลยกระพริบสองครั้งแสดงว่ามันตอบรับมันอยู่แถวนี้
Us a sign
เจมากระพริบตอบไปต้าเว้ยเมื่อกี้
เขาบอกเขาบอกถ้าถามชื่อมันอ่ะ มันจะตอบเลยอ่ะ ถ้าตอบก็เป็นหลักฐานได้เว้ย
What is your name อ่ะ
What's your name
อุ้ยกระทืบได้ยินปะ
Hello what's your name
ไม่เห็นมีใครได้ยินเหมือนกูเลยวะ
ได้ยินกึบหนึ่งอ่ะ
คือ
Answer me please
เหี้ยควันขึ้นเร็วเดถามอายุก็ได้เหรอ
What your name What your name
How old are you
มันจะตอบเลยว่าอยากได้ยินไหว
เฮ้ยอันนี้ขยับ นี่นี่นี่ปรากฏการณ์ของขยับข้างหน้ากูตรงเนี้ยเห็นมึงเห็นป่ะไอ้ถังออกซิเจนน่ะ สีเขียวกับสีแดงมันสลับกันเมื่อกี้ฟึบฟึบฟึบเลย
ใช่เหรอ
เห็นเห็น
เออ
มันคืออะไร
ตั้งพี่ตั้งกล้องไว้แล้วใช่ไหม
ตั้งกูดูกูเนี่ยกูตั้งไว้ตรงเนี้ย เห็นป่ะมันไม่ไม่ถ่ายถ่ายไม่เห็น
โอ้ยเหี้ยผิดมุมไปสัตว์ผิดมุมเที่ยวนวล ตั้งดิ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมว่าต้องออกไปดูกล้องเผื่อมันจะได้ Ghost Orb เผื่อเผื่อได้หลักฐานด้วย
เฮ้ยถ้างั้นกล้องไอ้แจ็คเห็นเพราะตอนมันปรากฏอ่ะไอ้แจ็คเห็นเลยกล้องมันอ่ะ มัน save ไว้ปะ
ไม่พี่ไอ้กล้องวิดีโอเราเราใช้ไม่ได้
มันต้องดูสด real time มึงจะไปไหนอะเฮ้ย
ต้องดูสดเหรอ
มานี่ดิ ไปดูคนเดียวพอปะวะ
เดียวพอ
เนี่ยสลับอีกแล้ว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 
กล้องวิดีโอมันเอาไว้ใช้แค่แบบถ่ายเผื่อเจอ Ghost Orb พี่ แต่ถ้า
แล้วปิดไฟทำเหี้ยอะไรล่ะครับวัยรุ่น
ไม่ได้ปีดไม่มีที่แอบนะเว้ย
ได้พี่ต้องระวังนะ
แอบดีควายแอบในตู้เซฟเนี่ย
ไม่รอด
รอด เถียงกู
มันมาแน่แถวเนี้ยอยู่ตรงนี้แหละ
Look
เนี่ยติดโอ้ย
look at me look at me
ติด
เฮ้ย ประตู ประตู ประตู
ประตูเปิดปิดพี่ ตอนนี้ activity
เฮ้ย อะไร ถ้าประตูนี้ปิดเมื่อไหร่ก็คือมันมานะปอนดูง่ายๆเลย
โอเค
เพราะประตูนี้ประตูออก site เว้ย น่าจะง่ายอยู่ ไอ้ถังนี้สลับบ่อยมากเลยนะเนี่ย
เออ บั๊กหรือเปล่า
ไอ
อันนี้ห้านาทียัง
ทางมันเลยเลยห้าทีแล้วเหรอพี่
ตื่นแล้ว
อันนี้ใครออกมา
พี่พี่พี่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปกล้องหนึงยังไงวะ
กดที่คีย์ไอที่เมาส์พี่ที่เมาส์แต่ว่าตอนนี้เหมือนพี่พี่แจ็คยังไม่ตั้งกล้องใช่ไหม
เออ
ตั้งแล้ว
เจียวไม่ใจดีเนาะ
ดูดิดูดิ
พี่ไหมพี่ตั้งแล้วพี่ต้องเปิดด้วยพี่ ให้มัน
เปิดแล้วสิ
สลับไปดูกล้องพี่ไม่ได้อะ
Hello ฮะ
เกี่ยวยัง กล้องมึงดูไม่ได้อ่ะแจ็ค
เนี่ยเปิดแล้วเนี่ย เกี่ยวแล้วดิ
อ่านี่ไงพี่ดูได้ละดูได้ละอันเนี้ยเขียวละ
พวกมึงเป็นควยอะไรวะเออเอ๊ะใครปิดไฟวะ เอ้
เปิดแล้วสว่าง
ยโจเซฟ
เออเนี่ยนะ
เฮ้ย เห็นเงา
ถ่ายรูปเงาไว้พี่ถ่ายรูปเงาไว้
โจเซฟ what the fuck show me your face
มึงกำลังทำให้ มันหัว เฮ้ยควันเฮ้ยตัว
hello
พี่ขึ้นเมื่อกี้ขึ้นสิบอะมันออก
ที่ควัน
เฮ้
มา
ย
ลดละลดละ
ระวังนะเว้ยไอ้เฮีย
hello
ได้เห็นฆาตกรรมสด
เออเออพี่เจคอยดูกล้องไว้นะว่ามีไอ้พวกลูกไฟ
อันนั้นมันเงาไอปอนหรือเงาใครวะ
ถ้ามีทำไมวะ
เห็นในรูปผมปะ
ก็เราเราจะได้หลักฐานไงพี่
เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันมี
กูถ่ายเห็นเงา
เมื่อกี้มันมี เมื่อกี้มาแล้ว
มาแล้วใช่ไหมพี่
Ghost ORB น่ะ ใช่เปล่าหลักฐานอะใส่เลย
ใช่ใช่
กูเห็นน่ะ
โจเซฟ โจเซฟ ไอปอนขี้ขาดชิบหา
ไอ้แจ็ค ได้เบาะแสที่สองแล้วเนี่ย
มันว่าไง
ไอ้ใส่ไว้ Ghost ORB น่ะ
เออ มึงเปิดไว้ดิ R O R B
พี่ไอ พี่เห็นใช่ไหมที่ที่เป็นลูกไฟ
เฮ้ยสาม
พี่พี่เห็นเลย มามาแบบมาสายหลายลูกเลยเมื่อกี้ลูกไฟอ่ะ
สาม ขึ้นสาม
ของพี่ ของพี่บอลมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นเต็มใช่ไหม
ห้องห้า
ใช่ใช่แค่สาม
O R B คือไฟไฟหิ่งห้อยใช่ปะ
เออมันเฮ้ยเนี่ย
ใช่
แล้ว
มาอีกแล้วเนี่ยมึงดูดิเห็นว่าเมื่อกี้เห็นเลยชัดเลย เมื่อกี้กูเห็น
จบที่ให้มันจบที่ห้องนี้แหละ
โอ้ยนี่ไงเต็มเลยเห็นปะ
ห้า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 เลี้ยวห้าเลี้ยวห้าเมื่อกี้เลี้ยวห้าแป๊บนึง
ห้าแล้วได้หลักฐานครบปะนี่
สี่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 
ครบแล้วพี่เนี่ย อ่ะยังไม่สี่ยังไม่ห้าใช่ไหมพี่ยังไม่ห้า
อุ้ยรุ่งเลยกู
เฮ้ย
เสียงมันมา เสียงซาวมันมา
มันแห่ใช่ไหมพี่มันแห่
วิ่งเลย เออ
มันแห่ มันแห่
แค่สี่แค่สี่แค่สี่
สรุปห้าปะเนี่ยถึงห้าปะเนี่ยฮีทปะเนี่ย
ไม่ถึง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 
อ๋อไอ้เหี้ยอันนั้นควันไอ้
มึงลนนะมึงลนนะ
แจ็ค
มีควันด้วยวะ
เปิดไฟดิสัตว์รอเฮียอะไรอ่ะ
ไอ้แจ็ค
วันยังไงวัยรุ่น
มึง panic ทำไมอ่ะ
panic panic ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเมาส์สะบัดเลย
โอ้โหกูถ่ายไปอีกรูปมึงอ่ะ ไม่รู้ติดเปล่า ไม่เห็นอะไรเลยว่ะ แล้วถ่ายถ่าย fuck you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 
เฮ้ยพี่ถ่ายติดถ่ายติดถ่ายเป็นรูปเงาติด เออ
นี่ไง นี่ไง รูปกูฝีมือกูเป็นไง
มาดูดิดูมันให้เพื่อนดูได้ปะวะ
รูปที่สามอ่ะ
พี่ พี่มันตอบมาบ้างละกระพริบไฟ
มึงไปตรงห้องซักรีดเหมาเดิมอ่ะ ตรงนั้นแหละจุดจุด
กระพริบ
จุดที่มันมาจุดแรกอ่ะ ไปดิ
เนี่ยพี่ผมอยู่แถวๆนี้เลยเนี่ย
ยืนเฉยๆเลย แล้วก็กดไม้แพร่มอะไรไว้ได้
วิลเลียม วิลเลียม come on
เออ แค่เนี้ยพูดอยู่แค่เนี้ยวิลเลียม come on วิลเลียม come on เลยเอาดิ
มาดิ
Make friend บอ
เดี๋ยวเวลา เสียเวลา นะ
ไอ้เพื่อนดูนะคิวมีนะ
อ้าวมีเข้ามาเหรอไอ้นี่ไงไฟกับพริบพี่
คิวมีนะเฮ้ยมืดแล้ว
ไปก็
ไฟดับพี่ไฟดับแล้วไฟดับแล้ว
กูไปแล้ว
สี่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 พูดดิพูดดิตอนตอนที่มัน แสดงความปฏิหารย์อ่ะ
Come on
เฮ้ยเจ็ดแปดแปดจากสี่ไปแปดเลย พูดเสียงดังอ่ะ
Kill me
แปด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 ตอนนี้แปดตอนนี้แปด
วิลเลียม fuck you fuck you เช่านี่มา
แปดโอ้โหลงมาสี่ว่ะ
เอา
มึงจะอยู่ใกล้กันดิ
เรียม
มึงจะ อยู่ใกล้กัน
come on
เสียงไอ้เจกับไอ้ต้าคนละ
อะไร
ไม่พี่คือถ้ามันจะขึ้นเลเวลห้ามันต้องขึ้นแล้วแหละ เพราะว่าเนี่ย activity มันมา
ไอ้ ไอ้คนละโทนเลย
เออ
ไอ้เหี้ยเจตะโกนแล้วอะไรเร็ว come on
เฟซแบบ
ไอ้ต้า
activity มัน activity มันมาแล้วขึ้นขึ้นห้ามันต้องขึ้นแล้ว
ไอ้ไอ้ต้า เจวิลเลียม come on ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้
คนละเรื่องคนละราวตอนไอ้เจตะโกนพลิกไปจากสี่ไปกระโดดไปแปดเจตอนมึงตะโกนอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตอนกำลังก็พูดแล้วว่า
ไอ้ต้าพูดพูดปุ๊บไอ้เหี้ยลงเลยสัตว์
จากสี่ไปแปดแล้ว แล้วพอไอ้ต้ากู
วิลเลียม
วิลเลียม come on ไอ้เหี้ยต้าวิลเลียม come on
เหลือสี่เลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
มันกลัวผมอะพี่มันกลัวผม
ไอ้ตีเลยสัส
เออโอเคพี่เจกันพี่เจเอา EMF ไป
อีเหี้ยไอเจไปสะเฮ้ย มาแล้ว เจที่เดิม อุ้ยกูเห็นเต็มๆเลย
กูไปแล้ว
ไหน
ตรงทางทางหนังสือที่ที่ดอกมันจริงด้วย กูเห็นมันต่อหน้าเลยเมื่อกี้
อยู่อยู่เปล่าอยู่เปล่า
หายไปแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยวิลเลียม
เกือบตาย
เฮ้ยวิลเลียม kill me
แปดเจ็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 ดถึงแปด
กูจะตายกูจะตายวิลเลียม
เก้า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 
you
อย่าเข้า <laughs> อย่าเข้าไปดิพวกมึงอ่ะ
come on
ไม่เข้า
วิลเลียม come
ผมรอถ่าย
ตอนถ่ายกูตายไอ้
โอ้ยเฮียเมื่อกี้ก้าวเว้ยเนี่ย ใครเดินเข้าไปวะต้องให้อยู่คนเดียวดิอย่าไปใกล้เลย
กูกูอยู่กูคนเดียว
เมื่อกี้กูเห็นเท้าใครเดินเข้ามาตรงกล้องอ่ะ
เฮ้ย
มึงออกไปเลยเฮียเมื่อกี้ก้าวแล้วเนี่ย
เฮ้ยแจ็คเสียงโทรศัพท์
ฮะ
เสียงโทรศัพท์
โทรศัพท์ดังเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยวิลเลียมวิลเลียมเฮ้ย
มีโทรศัพท์ดังโทรศัพท์ดัง
come on come on
Come on man
come on man you วิลเลียมเฮ้ย
สิบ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 
เรียบร้อยพี่สิบแล้วสิบแล้ว
วิลเลียม come on
พี่เราเรา
come on
อย่างเดียว
ต่อดิ พูดต่อดิ เจอ
เฮ้ยวิลเลียมเฮ้ยเพื่อนกูถ่ายรูปมาแล้วด้วยกูแตก
สิบยาวๆสิบยาวๆ ตอนเนี้ย
กูแตก กูแตก
เปิดไม่ได้แม่งยังสิบอยู่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
กูตาย
ศูนย์ ไอ้เหี้ยเจ ไอ้เหี้ยเจบอกตายปุ๊บเหลือศูนย์เลยไอ้เหี้ยจากสิบอะดูกราฟดิ
ไปเปิดไฟกันพี่บอล
ข้าวจัด
อีเหี้ย
ไอ้สัส
อีเหี้ยคือ
ลาท้าผี
คือกราฟท้าทายเฮ้ยแล้วเราเสร็จไปสอง objective อะ
ไอ้สัส
สองก็สามแล้วขาดหนึ่ง
ถ่ายรูปถ่ายรูปกูไอ้เหี้ยเอาประกันให้กู กูทำประกันไว้ถ่ายรูปกูดิ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
มึงตายตรงหน้าซักรีดเหรอเจ
ผมถ่ายแล้ว
เหี้ย
ตายตรงห้องครัวพี่มาล่าพี่ไง
ไอ้เหี้ยวิลเลียมบอกไอ้เหี้ยนี่ปากดีเกินไอ้สัส
เอาแม่ง
เออจ้อจ้อก็ไม่หยุดเลยไอ้เหี้ยเอากูตายไอ้สัสมันกดกูกดกูนอนกับมุมห้องอ่ะตรงไอ้
เฮ้ยใครเดินวะ
แดงๆอะนะ แดงๆอะนะ
ผมผม
มึงเงาเงามันเองก็
เงา ใคร
Spirit Box เปล่าวะ
เงาไอปอนเปล่า
ใช่ผมกำลังคิดว่า Spirit Box หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้ผมพยายามคุยกับมันมัน เหมือนมันจะตอบแต่มันก็ไม่ตอบ มันยังไม่ มันไม่ตอบมาเป็นเสียง
ไอปอนมึงขี้ขลาดจังวะ กูยอมตายได้แต่ต้องได้หลักฐานไอสัตว์ กูเป็นนักข่าว
Yeah, boy.
แค่สี่อะมันไม่ขึ้นห้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ควันแล้วครับมันเป็นไอ้นี่ครับ
แล้วไงแล้วแล้วแล้วกูได้หลักฐานหลักฐานเป็นรูปภาพแล้วไงต่อได้เป็นเงาแล้วไง
มันยังไม่ใช่รูปผีเต็มๆอ่ะพี่ มันแค่เห็นเป็น
มันคือเงาไอ้ปอน
ผีได้
เงาไอ้เหี้ย
เข้าใจปะ
ตูดใครว่าเต็มกล้องเลยไอ้เหี้ยเหี้ยห้าบังเลนเกินไอ้สัตว์
เฮ้ยนั่นไง
เฮ้ย เฮ้ยสิบนะ
เต็ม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 
เฮ้ยเฮ้ยสิบสิบสิบฮัลโหลสิบนะฮัลโหล
Hello motherfucker Joseph Come on man Hello motherfucker
ไอ้แจ๊ค ห้าสิบไอ้แจ๊คห้าโมโหสิบ
Hello motherfucker
ห้าโมโหสิบ
Come here Come here man
พี่แจ๊ค
Hello นะโมตัสสะ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ไม่ไหวว่ะพี่ผมแตกว่ะ ผมหลบไม่ทันเมื่อกี้
อ๋อยต้าตายเหรอ
มึงดูดิ กูถ่ายเห็นมันในเจ มึงดูในภาพที่ถ่ายล่าสุด
ถ้าอย่างนั้นก็ครบปะดิ
ดูนี่นะกูเห็นเห็นเป็นเงาเลยไอสัตว์ไปดูได้ กูถ่ายเป๊ะๆเมื่อกี้อะ
ไหนวะ
ไปดูไปดู ทุกคนดูทุกคนดู
เงาไหนวะ
มึงมึงซูมซูมดูได้ไหมอะ
มีกี่รูปไหนเฮียสี่รูปใช่ไหมทั้งหมด
รูปอันล่างสุดล่างขวา
ที่เป็นรูปคนติดรูปคนมา
เอ้าไอ้เหี้ย
มัน
ตัวบั๊กด้วย
คนหนึ่งใช่ปะ
มันเขียนว่าโกนแล้วน่ะเห็นปะ
เออว่ะเฮียมัน
มึงเห็นเท้าไหมดำๆอ่ะเงาเงาดำๆอ่ะตรงตรงทางเดินยาวอ่ะเห็นปะ
อ่าใช่พี่นั่น
นั่นน่ะกูถ่ายโดนมัน
มันซูมยังไงวะเฮีย
ขุดไว้ไหนอะตอนเนี้ย
อีกนิดเดียวกูบอกแล้ว
สมุดอยู่ตรงกลางห้องเลยมันไม่เห็นจะเขียนหาอะไรเลยวะ
ถ้ามันไม่เขียน
เป็นเฮียอะไรเจ
อ้าว
ถ้ามันไม่เขียนก็
Fuck you อลิสเฮ้มาดิโหวันนี้มึงอะ
ถ้ามันไม่เขียนแสดงว่าไม่ใช่ Ghost Writing แล้ว
เฮ้ยมันเปลี่ยน อินฟราเรดยังไงวะ มันเปลี่ยนปรับเป็นอินฟราเรดยังไงวะ
กดคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดพี่กดว่า
กูได้ถ่ายติเห็นตูดมันไงมึงเห็นปะมันเขียนว่า ghost เลยอะแสดงว่าเงานั้นน่ะคือเงามันนั่นแหละ มันมีภาษาอังกฤษขึ้นตรงรูปอะน่าจะใช่ แสดงว่ากูถ่ายได้สองครั้ง ได้เบาะแสสองครั้งเลยได้เงินเพิ่ม
ไอถ้าพี่ถ่ายรูปเงาได้มันขึ้น interaction แสดงว่าอันนั้นน่ะคือปรากฏการณ์ที่มันแสดงให้เห็น แต่มันยังไม่ใช่
อ่ะเห็นปะ
มาละ
มันยังไม่ใช่ตัวผีเต็มๆไง
แล้วมันก็ได้ตังค์เพิ่มปะล่ะ
ได้ไอมันจะมี quest อยู่อะที่พี่
อย่างนี้กูน่าจะถ่ายนี่เก็บไว้ไอ้ถังอะถังสลับกันนะดีไหมวะ
มันต้องมันต้องวางของเลยเหรอ
วาง
มาเร็วแจ็คปิดดิ
ปิดเลยนะ ปิดเลยนะ
ปิดเลยพี่น่าจะเหลือแค่แมวแล้วแหละแน่ต้องดูเอาเพราะเราหาหลักฐานอื่นไม่เจอแล้ว
ลองดูดิว่ามันใช่เปล่า
ไงพี่แม่จริงด้วย
เฮ้ย ถูกด้วย
อุ้ยได้ห้าสิบดอลเลยมึงดู
ได้ห้าสิบเลย
ดูผลงานกูกดไปยี่สิบดอลนะใบละยี่สิบครับใบละสิบ
เฮีย เย็ดเค เฮ้ย สุดยอดมา